ส่วนผมเป็นแค่เครื่องมือหาเงินให้พวกคุณใช้ เพียงเพราะผมเป็นแค่ลูกชาวนาใช่ไหม
พี่เคยครับ
อ้าวที่รัก น้องสอง มาได้ไงเนี่ย
วันนี้อากาศมันร้อนเลยซื้อเครื่องดื่มเย็นๆมาให้พี่ครับ
สงสัยวันนี้ฝนจะตกแน่เลย ทำไมดีกับพี่จังเลยอ่ะ
พี่พูดแบบนั้นทำไมเราคนบ้านเดียวกันนะก็ต้องรักกันสิ
ใช่พี่ เราอะครอบครัวเดียวกัน
ตรงเนี้ยอากาศมันร้อน เดี๋ยวพวกเธอสองคนน่ะไปไปรอที่ต้นไม้ก่อนนะเดี๋ยวพี่ขอเก็บผักแป๊บนึงเดี๋ยวตามไป
ได้พี่
ดำหัวแล้วเนี่ยพี่
ร้อน เออ
เอาพี่
ที่รัก มีอะไรหรือเปล่า
พี่ พอดีฉันจะมาขอเงินพี่สักแสนหนึ่งอะ ฉันจะเอาไปดาวน์รถให้น้องมันสักคัน
อะไรเนี่ย เดือนที่แล้วก็เพิ่งมาขอไปแสนหนึ่ง เพื่อไปดาวบ้านให้น้องชายคุณ เดือนนี้ก็มาขออีกแสนหนึ่ง เพื่อไปดาวรถกระบะให้น้องชายคุณอีกแล้วเหรอ อีกอย่างอ่ะรถกระบะคันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่
พี่ก็รู้ว่ารถกระบะคันนี้อ่ะมันก็เก่าแล้ว ผมขอแค่แสนเดียว วันหลังผมจะไม่มารบกวนพี่อีก
แสนเดียว แสนเดียวของเองอ่ะเองเคยรู้ไหม ว่าพี่อ่ะต้องทำงานกี่วัน ประหยัดกินประหยัดใช้ ไม่ดื่มไม่เที่ยว กว่าจะเก็บเงินแสนได้ มันลำบากขนาดไหน ครั้งนี้อ่ะ พี่คงช่วยเองไม่ได้ ถึงพี่มี พี่ก็ให้เองไม่ได้
เห็นไหมพี่ว่าพี่เคยอ่ะไม่ได้รักพี่จริง และอีกอย่าง ผมบอกให้พี่ไปแต่งงานกับคนรวย พี่ไม่เชื่อผม ยังหลับหูหลับตาไปแต่งงานกับคนจนๆแบบนี้อีก
นี่พี่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง นี่มันน้องชายคนเดียวของฉันเลยนะ คราวที่แล้วฉันไปสร้างบ้านให้แม่ พี่ก็ให้เงินไปแค่แสนห้า พี่รู้ไหมว่าแม่ผิดหวังมากเลยนะ คราวนี้พี่อยากจะทำให้น้องชายฉันไม่พอใจอีกเหรอ
นี่คุณจะบีบให้ผมตายเลยใช่ไหม นี่เราเพิ่งแต่งงานกันเองนะ เดี๋ยวแม่คุณก็สร้างบ้าน เดี๋ยวน้องคุณก็แต่งงาน ไม่ซื้อบ้านก็ซื้อรถ ภาระทุกอย่างมาตกที่ตัวผมหมด ตอนนี้ผมหมดตัวจริงๆ
พี่ดูมันพูดสิ พี่ไม่น่าไปแต่งงานกับมันตั้งแต่แรกเลย
ถ้าคุณหามาไม่ได้ภายในวันนี้ เราหย่ากัน เออ อีกอย่างนะ ที่นาของพ่อแม่คุณผืนนี้ คุณก็เอาไปขายซะสิ
นี่พวกคุณสองคน ยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่า มีแต่พ่อแม่ของพวกคุณเหรอที่เป็นคน แล้วพ่อแม่ผมล่ะเป็นอะไร
นี่คุณกล้าขึ้นเสียงใส่ฉันเหรอ
คุณฟังผมนะ ตั้งแต่เราแต่งงานกันมา คุณไม่เคยแคร์ความรู้สึกของผมเลย ชีวิตคู่ของเราก็ไม่ได้อยู่กันแบบมีความสุข คุณแคร์แต่ความรู้สึกของน้องชายและพ่อแม่ของคุณ ส่วนผมเป็นแค่เครื่องมือหาเงินให้พวกคุณใช้ เพียงเพราะผมเป็นแค่ลูกชาวนาใช่ไหมพวกคุณน่ะถึงไม่ได้ให้เกียรติผม ที่ผ่านมา ผมอดทนและยอมมาตลอด แต่ครั้งนี้อ่ะ ผมยอมไม่ได้จริงๆ
ฮะ พี่ยังอยากจะใช้ชีวิตกับมันอีกเหรอ
เองหุบปากไปเลยนะ เองอ่ะมันขี้เกียจสันหลังยาว วันๆไม่เอาการเอางาน คอยแต่พึ่งพี่สาวที่ให้ท้ายแกตลอด แกเคยเห็นพี่เป็นพี่เขยไหม พี่จะบอกอะไรให้นะ สักวันหนึ่งพี่จะทำให้แกไม่เหลืออะไรเลย
พี่พี นี่พี่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงเหรอ
หมายความว่าไงงั้นเหรอ ถ้าผมขาดคุณไปสักคน โลกจะหยุดหมุนหรือไง พรุ่งนี้อ่ะเราเจอกันที่อำเภอ เราหย่ากัน